สวัสดีค่ะ แหม่ม TerraBKK วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องแนวโน้มการออกแบบยุค New Normal วันนี้ได้รับเกียรติจากดรจักรกฤษณ์ เหลืองเจริญรัตน์นะคะ Director ของบริษัท Gensler ประเทศไทย สวัสดีค่ะพี่จักรกฤษณ์
สวัสดีครับคุณแหม่มครับ
ค่ะ วันนี้อยากให้พี่จักรกฤษณ์เล่าให้ฟังหน่อยว่า Gensler เนี่ยคือใคร
ได้ครับ
นะคะ
ก็จริงๆก็ Gensler เนี่ยเป็นบริษัทออกแบบนะครับทางด้านสถาปัตยกรรมตกแต่งภายในผังเมืองนะครับมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซานฟรานซิสโก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับมีสำนักงานเนี่ยห้าสิบสำนักงานทั่วโลก
อือฮึ
พนักงานสัก ห้าพัน กว่าคนนะครับ
อืม
แล้วก็เราเปิดมาแล้วเนี่ยหกสิบ กว่าปี
อื
นะครับเราก็ทำงานตั้งแต่ออกแบบโรงพยาบาลโรงเรียนอาคารสำนักงาน
ม อือฮึ
ห้องสมุด
อืม
โอ้หลายแบบหลายอย่าง
นี่เรียกว่าอันดับหนึ่งเลยป่ะคะพี่
ใช่ครับก็คือในในตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับเรื่องของความใหญ่แล้วก็รายได้
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเอาออกแบบเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่นะครับ
ค่ะ
ที่เราออกแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานตกแต่งภายในหรือสถาปัตยกรรมเนี่ย
ค่ะ อืม
สองพัน กว่าล้านตารางเมตร
อืมอืม
ทั่วโลกนะครับไม่ใช่ประเทศไทยนะครับทั่วโลกเนี่ยเราก็ครอบคลุมหลายสาขาที่เมื่อกี้บอกไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือ
ค่ะ
Gensler
อยากให้พี่จักรกฤษณ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าการออกแบบที่อยู่อาศัยในอนาคตเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คือถ้ามองตอนนี้นะครับคือในอดีตเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแหละเรื่องอนาคตเนี่ยเรามองว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเราเวลาออกแบบที่อยู่อาศัยเนี่ยหรือ
ค่ะ อือฮึ
เอาพูดถึงคอนโดแล้วกัน
ค่ะอือฮึ
คือเป็นฟังก์ชันคอนโดเลยล้วนๆไม่มีอะไรแต่พอเราเกิดโรคอุบัติใหม่ขึ้นมาเนี่ยมีปัญหาละ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนอยู่ในตึกเนี่ย
อืม
จะหาซื้อของกินที่ไหน
อืม
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ไปทำงานไม่ได้ละจะทำยังไง
อืม อืม
เราก็มองว่าโลกอนาคตหลังไอ้โควิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ยมันต้องเป็นแบบ
ค่ะ
mix use
อืม
คือผสมผสานกันนะครับไม่ว่ามีโอเคแหละ
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นที่อยู่อาศัย
อือฮึ
สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับก็เป็นเรื่องอื่นๆอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
ร้านอาหารบ้างนะครับร้านสะดวกซื้อบ้าง
อืม อือฮึ
หรืออาจจะมีพื้นที่สำนักงานด้วยอีก
อืม
ก็ได้อีกเหมือนกันถ้าคุณแหม่มเคยจำได้เนี่ยสมัยหนึ่งเราพูดถึง
ค่ะ
live work play
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมครับอยู่อาศัยทำงานแล้วก็
ทำงาน
play
ค่ะ
อันนี้แหละก็คือเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ที่มันจะต้องเกิดขึ้นแหละ
อืม อืม
นะครับผมก็มองว่าเทรนด์ของมันเนี่ย Gensler เองมองเทรนด์ของมันเนี่ยมันต้องเกิดเลยแหละคือเป็น
อือฮึ
mix use มันจะไม่ใช่
อืม
single use เหมือนเมื่อก่อน
อือฮึ
อันที่สองเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เราก็มองว่าเฮ้ยคนต้องทำงาน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามีล็อกดาวน์
อืม
คนไปทำงานไม่ได้
อืม
บ้านในอนาคตหรือที่อยู่อาศัยในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องเอื้ออำนวยให้คนที่ยังต้องทำงานเนี่ยทำงานได้
อือฮึ อื
อย่างนี้ครับเราพูดถึงอ้างอิงไปนิดนึงว่าเมื่อประมาณปี
อืม
สองพันแปด เนี่ยบริษัทเราอะครับทำการสำรวจ
อืม อืม
นะครับ Workplace
ค่ะ
Survey
ค่ะ
สองพันแปด
สองพันแปดอืม
นะครับสำหรับ คนที่อยู่ในอเมริกาและคนที่อยู่ในสหราชอาณาจักรยู
อือฮึ อือฮึ
เค
อือฮึ
นะครับผลจากการสำรวจเนี่ย
อือฮึ
บอกว่า ถ้าจะทำให้คนที่ทำงานในสำนักงานเนี่ยครับมีประสิทธิภาพเนี่ย
อืม อืม
มันต้องขึ้นอยู่กับสี่ประเด็น
อืม
สี่ประเด็น
อะไรบ้างคะพี่
นะครับ อันแรกเลยเนี่ยเรามองว่ามันต้องตอบโจทย์เรื่องของทำให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะสามารถคนโฟกัสได้โฟกัสการทำงานได้
อืม
แล้วต้องเป็นพื้นที่ที่ให้คน
อืม
collaborate คือคุยกันติดต่อประสานงานกันได้
อืม
แล้วก็เป็นพื้นที่ให้คนสามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้
อืม อืม
อันสุดท้ายก็คือ socialize อันนี้ครับคือสี่องค์ประกอบ
อืม อืม
จากการสำรวจเมื่อปีนั้น ว่าถ้าเกิดอาคารสำนักงานที่ดีเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องประกอบด้วยสี่ องค์ประกอบ
สี่เรื่องนี้ อืม
นะครับก็คือเป็นพื้นที่สำหรับประสานงาน
ค่ะ
collaboration
อืม
เป็นพื้นที่สำหรับ social นะครับปฏิสัมพันธ์กันได้
อือฮึ อืม
นะครับเป็นพื้นที่ที่แบบโฟกัสได้
อืม
นะครับและอันสุดท้ายอะไรนะครับเป็นที่สำหรับ
อืม
learn เรียนรู้ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้
อืม อืม
งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนโหมด
อืม
จาก work in the office
อะฮะ
เป็น work from home เนี่ย
ค่ะ อา
พื้นที่ของ home เนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์สี่อย่างกันว่าเฮ้ยเขาสามารถโฟกัสได้นะ
ก็ต้องมีอืม อืม
ใช่ไหมครับแล้วต้องเรียนรู้กันได้แล้วก็ต้องคุยสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้
อือฮึ อืม อืม อืม
เนี่ยครับเป็นโจทย์ของ developer
อืม อื
เออว่าเฮ้ยทำไงให้
ม
provide นี้ได้ based on
ค่ะ ค่ะ
survey ของ Gensler นะครับที่ research เรา
ค่ะอา
ซึ่งเรา
ค่ะ
research ใน สอง ประเทศใหญ่ ก็คือยู
ค่ะอืม
เค กับสหรัฐอเมริกา อันนี้คือสิ่งเราต้องคิด
อืม อืม
อันที่สองที่เราต้องคิดนี่ก็คือมันต้อง flexible
อืม
พื้นที่ที่เป็นที่พักอาศัยต้อง flexible ยืดหยุ่น
อืม
ทุกคนคิดว่าทุกคนต้องทำงานที่
อืม ที่ ที่ออฟฟิศอา
ที่ออฟฟิศกลับบ้านคือพักผ่อน
นอนอย่างเดียวอา
แต่ปัจจุบันไม่ใช่ละ พื้นที่พวกนั้นน่ะมันไม่ตอบโจทย์
ค่ะ อืม
ทุกคนก็ต้องขยับขยาย
อืม
ซื้อโต๊ะมาตั้งขึ้นมาให้มันทำงานได้
อื ม อืม
เราก็ต้องมองว่าพื้นที่ที่เป็นที่พักอาศัยในอนาคตมันต้องยืดหยุ่นได้
ค่ะ อืม
เพื่อก็ปรับเปลี่ยนได้
ค่ะอืม
พื้นที่ตรงนั้นต้องยืดหยุ่น นะครับ ซึ่งโครงการพวกนี้
อา
ในสิงคโปร์เริ่มแล้ว
อืม
อาคารที่พักอาศัยเขาเริ่มแล้ว มีพื้นที่พวกนี้
อืม อืม
ให้ผู้เช่าหรือผู้ซื้อเนี่ยเข้าไปปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยตามความต้องการของตัวเอง
อืม อืม หมายถึงพื้นที่ส่วนกลางอะเหรอคะพื้นที่ในห้องเลยอ๋อ
ไม่ใช่พื้นที่บ้านของเขาในห้องของเขาเลย ยืดหยุ่นแต่ว่าประเด็นอันหนึ่งคือสิงคโปร์อ่ะเป็นแบบเช่ารัฐบาล
อืม อืม อืมค่ะ
รัฐบาลเขามองไปข้างหน้าแล้ว
อา
ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมครับ มันก็คง provide ได้ แต่บ้านเรา
อืม
developer
อืม
อาจต้องคิดอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าคิดได้เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์
อา ค่ะ ค่ะ
เพราะมีจุดขาย อันนี้เราต้องไปคิด
ใช่ ค่ะก็คือสี่ไขปริศนาไปให้แล้วสี่อันนี้ลองไป
นะครับ เออไปดูแล้วกัน
ลองไปขุดดูว่า
เออว่าทำยังไงให้มันตอบโจทย์สี่อันนะครับ
ว่าทำยังไงค่ะอืม
เราบอกไปแล้วว่ายืดหยุ่นได้
ค่ะ
แล้วตอบโจทย์สี่ประเด็น
ค่ะ
มันก็ต้องมากกว่าที่จะเป็นแค่มุมมอง
อืม
corner เล็กๆสำหรับทำงาน
อืม อือฮึ
อันนี้ต้องไปคิดต่ออยู่ว่าทำไงให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
ฉันดีไซน์ไว้เพื่อตอบโจทย์การทำงานจากบ้าน
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่า
อืม
พื้นที่เหลือ โอ้วาง layout อย่างดีเลยโอ้ยมีซอกเล็กเนี่ยเหลืออยู่
อืม
เอาวะตรงนี้แหละทำเป็น workstation ซึ่งมันไม่ใช่
อืม เป็นห้องทำงานอืม
มันต้องคิดให้มากกว่านั้นนะครับในฐานะผู้พัฒนาโครงการ
อืม อืม ค่ะอืม
อันนี้เราก็ปล่อยให้คิด
ค่ะ
มันต่อไปเนี่ยสังเกตเห็นว่าที่พักอาศัยในอดีตไม่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ อืม
สวน
อือฮึ
ก็ทำเท่าที่ เอ เอ ต้องการ
ค่ะ
เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่โครงการในอนาคตเรื่องของสวนสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะว่าคนอยู่บ้านมากขึ้น
ค่ะอืม
ถ้าผมต้องอยู่ในห้องเล็กๆทั้งวันทั้งคืนเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะ คือเราอยู่ห้องเล็กๆอ่ะ
ค่ะเออเออ
คือถ้าคนที่แบบว่าเคยอยู่ออฟฟิศใหญ่ๆ
ซึมเศร้าเยอะคือเหตุการณ์ work from home หรือว่าช่วงโควิดเนี่ยตัวเลข
ซึมเศร้าเยอะ
ผู้ป่วยซึมเศร้าเยอะเพราะว่าอยู่คน่เดียว
ใช ถูกต่อไปถ้าโครงการที่จะตอบโจทย์
อืม
อนาคตเนี่ยมันต้องมีส่วนพื้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ให้คนสามารถไปผ่อนคลาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หนึ่งส่วนที่ต้องคิด
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเมื่อคนอยู่บ้านมากขึ้น ทำงานจากบ้านมากขึ้น
อืม อืม
สิ่งอำนวยความสะดวก
อืม
มันต้องตามมา
อืม
เรื่องอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ต้องรองรับ ห้าจี แล้ว ผมว่าอนาคตเราก็ต้องคิดตรงนั้นแหละว่า
ค่ะ
เฮ้ย ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต้องคิดให้ไกลกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะคืออะไรและแก้ปัญหา
อืม
ผมรู้ว่าเขารู้แล้วตอนนี้แหละ แต่ว่า
อืม
อนาคตเนี่ยต้องปรับเปลี่ยน
อืม
แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้ advantage
อืม
ถ้าเราคิดก่อนทำก่อน
อืมอืม
เมื่อตลาดมันมาเนี่ย โอ้โห เราพร้อมไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
launch ได้เลย
อืม
ตอนนี้อาจจะไม่ใช่โอกาสที่จะเริ่มโครงการใหม่
อืม
แต่เราสามารถเตรียมไว้ได้
อืม ค่ะ
นะครับคุณแหม่ม
แล้วเรื่องของวัสดุอะค่ะพี่วัสดุปลอดเชื้อหรือวัสดุตกแต่งนี้ต้องมีการคิดใหม่หรือเปลี่ยนอะไรไหมคะพี่
อ๋ออ๋อแน่นอนครับไอ้เรื่องของวัสดุเนี่ยมันมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่าก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเราพูดถึงความยั่งยืน
ค่ะ ค่ะอืม อืม อืม
sustainability
อืม
ถึงคำว่า sustainability เนี่ยมันยั่งยืนมันมี
อืม
สาม พี ถ้าคุณแหม่มจำได้
อืม อืม
นะครับ P แรกคือ people
ค่ะค่ะอืม
P ที่สองคือ planet
อืม
P ที่สามคือ profit
อืม
ใช่ไหมครับในอดีตเนี่ยเราไม่สนใจ
ค่ะอืม
เราเราใส่ตัว
อ่า
P ที่สามคือ profit ก่อน
ค่ะ perfect
ขายอย่างเดียวอะทำลายโลกไป
ค่ะ
ขายให้ได้
อ่า ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามาสนใจคำว่า people กับ planet มากขึ้น
อ่า ค่ะอืม
นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยเราโหตอนนี้
อืม
planet มาอันดับหนึ่งเลยเนาะ
อืม
เรื่องของโลกร้อน ใช่ไหมครับ
อืม
global warming
อื ม
เราก็สนใจเรื่องวัสดุทางเลือกมากขึ้น
อืม
หรือวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
ถ้าเราเห็นผู้พัฒนาโครงการคงทราบแหละ
อืม
ว่าเงินที่ลงทุนไปเนี่ยผมว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยก็คือเรื่องของวัสดุ
อืม
ถ้าเราสามารถคิดนวัตกรรมใหม่ๆ
อืม
หรือการใช้วัสดุที่เป็นรีไซเคิล
ค่ะอืม อืม
นะครับ วัสดุที่ไม่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
วัสดุที่ไม่คายสารพิษอย่างเงี้ย พวก toxic free chemical อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เอามาใช้เนี่ยผมว่าก็ตอบโจทย์เหมือนกัน
อืม เอ๊ะพี่จักริดย้อนกลับไปนิดนึงอยากให้พี่จักริดลองเล่าในส่วนของการดีไซน์
ครับ
park หน่อยว่า park ที่มันเป็น Public กับ park ที่เป็นส่วนตัวเนี่ยถ้าในแง่ของการออกแบบพวกสวนส่วนกลางเนี่ยมันมีวิธีการออกแบบจัดการยังไงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่างตอนนี้ปัญหาคือคนไม่ไปวิ่งสวนสาธารณะเพราะกลัว
ครับ
ใช่ไหมคะแต่อีกแง่หนึ่งก็คือเราต้องไปรับอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้
ครับ
มันมีวิธีการแบ่ง space พวกนี้ยังไงบ้างอะคะพี่
จริงๆก็คือผมก็ไม่ใช่ landscape
อื
architect เนาะแต่ว่าก็ถ้าจะให้ไอเดียเนี่ยก็คงต้องดีไซน์
ค่ะพี่ ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเหมือนเรื่องบอกว่า one way
อืม
เพื่อลดการวิ่งสวนไปสวนมา
อืม
เราดีไซน์เรื่องของไม้ต้นไม้ต่างๆนานาเนี่ยเพื่อมัน protect คนวิ่งได้กรณีต้องวิ่งสวนกันอาจจะมีต้นไม้พุ่มสูงพุ่มเตี้ยว่ากันไป
อืม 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 อืมอืม
เหมือนในแวร์ซายอย่างเงี้ย
อืม
ทางมันสวนกันนั่นแหละแต่ว่าโหมีพุ่มไม้บังอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยได้อีก
ค่ะ อา
อ่าเนี่ยเราก็ต้องมองตรงจุดตรงพวกนั้นแหละให้มา
ค่ะจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการเพิ่มเนื้อที่แหละคราวนี้ก็ต้องมาดีไซน์เนื้อที่อา
ดีไซน์ถูกใช้ให้เหมาะสมแล้วก็ใช้พันไม้ให้เข้ามาช่วย
ค่ะ อืม อื
ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดแทนที่จะเป็นพื้นที่โล่ง
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณแหม่มครับ
ได้ค่ะพี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ก็ใช่ terra b k k dot com นะคะ
<laughs>
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ terra b k k dot com นะคะผ่านทาง Facebook แล้วก็
โอเคครับ
YouTube นะคะ แล้วก็เว็บไซต์
ครับ พบกัน
ค่ะ
อี พี ต่อไปครับ
อีพีถัดไป